ก็กราบสวัสดีทุกคนครับวันนี้พบกับช่องอย่าหาเฮ็ด Channel วันนี้ เราจะมาตัด ต้นมัน วันนี้เราจะมาตัดต้นมันนะครับ ทุกคน ดู เกือบ เกือบสิบไร่ตัดคนเดียวครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้สิบไร่ชิวๆวันนี้ คนเดียว ก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยว วันนี้ กลับมาคู่ใจ อืมกลับมาคู่ใจ ไปมาคู่ใจ อืม อืมคุยเอ้ย ครับวันนี้มากลับมา ตัดคนเดียวครับกลับมาหนึ่งตัว นะ เดี๋ยวเน่อือ ครับวันนี้ช่องอย่าหาเฮ็ด Channel จะพาไปตัดละมันกันไปเจอโก ไปกัน ดูครับสาบตีนเลย ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มา ระยะหนึ่งแล้วครับก็จะตัดต่อไปครับ เหลืออีกประมาณสิบไร่ ชิวๆวันนี้ นี่ครับ การดู ต้นมันนะครับ ต้องดูที่ก้านมันตรงนี้ ตรงนี้ มันจะมีสายพันธุ์ ตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์กคสิบห้าหรือเกษตรศาสตร์ เยี่ยวากคสิบห้า น่าจะเป็น สายพันธุ์นี้ครับ สายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้น่าจะเป็น มังกรไม่งั้นก็ เค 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 ครับ ตอนนี้เราก็ตัดละมันได้เป็นระยะหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาพักกินมะม่วง แป๊บๆหายพอหายเหนื่อยครับ ลุยครับ ฮะ อืม เหนื่อยๆแบบนี้กินชื่นใจ ดู อืม กินเสร็จก็ไปลุยงานต่อครับ อืม เอาครับ ก็ขออนุญาตไปตัดต้นมันอีกแป๊บก็จะเสร็จแล้วจะได้กลับบ้านกัน ยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ กับผมคนนี้คนเดิม อันเป็นที่น่ารัก ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับ ช่องอย่าหาเฮ็ด Channel ไป เอาละครับวันนี้เราก็ได้ตัดเสร็จแล้ว ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับน้องๆนี่ก็ ชิวๆครับวันนี้ ตัดเสร็จแล้ว ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับไปเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวก็จะไป แบกน้ำมันต่อพรุ่งนี้ก็จะได้มี จะได้ถอนมัน ครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย เย้